สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ พบกับผมหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้เราจะมาดูการปลูกมะนาว การปลูกมะนาว ลงดินเลยแล้วก็การปลูกมะนาวลงบ่อซีเมนต์นะครับ ว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ปัจจุบันนะครับมะนาว ช่วงนี้นะครับเมษาพฤษภาราคาแรงมากนะครับ แพง อ่าราคาขายปลีก แปดบาท ถึงเก้าบาทนะครับ ช่วงที่แพงแพงจริง ส่วนหน้าสวนก็ สามถึงสี่บาทนะครับสำหรับมะนาวนะครับมะนาวพื้นบ้าน นะ เราก็จะไปดู การปลูกมะนาวแบบลงบ่อซีเมนต์นะครับอ่าโอเคพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ วันนี้เราก็จะมาดู การปลูกมะนาวแบบพิเศษนิดๆนะครับ ก็คือ การปลูกมะนาวแบบลงบ่อซีเมนต์นะครับอ่าอันนี้เป็น ที่นิยม สำหรับพื้นที่เขตเมืองหรือว่าใครมีพื้นที่น้อยๆนะครับ การปลูกเราก็จะใช้บ่อซีเมนต์นะครับ บ่อซีเมนต์ ใช้บ่อซีเมนต์หรือว่าบ่อ อ่าส้วมทั่วไปนะครับ อันนี้ทำได้ครับทำง่ายๆนะครับ มาดูข้อดีนะครับ ข้อดีนะครับของการปลูกบ่อซีเมนต์นะครับ ปลูกในพื้นที่แคบๆพื้นที่เมืองนะครับ ที่เป็นปูนนะครับ สามารถที่จะปลูกได้เลยนะครับ พื้นที่แคบเพราะว่าทรงพุ่มเนาะทรงพุ่มเขาจะไม่ใหญ่นะครับ ก็คือประมาณนี้ครับ ไม่ใหญ่มาก ทรงพุ่มไม่ใหญ่นะครับ สามารถ ระดับสองนะครับ ประหยัดน้ำในการลดนะครับ แล้วก็ ควบคุม สามารถที่จะควบคุมให้มะนาวออกลูกนอกฤดูได้นะครับ ก็คือมีการ คุมหรือว่า เคล็ดลับวิธีต่างๆ แล้วแต่ใครจะ นำมาใช้นะครับ อันดับที่สามนะครับสำหรับการปลูก มะนาว ในบ่อซีเมนต์นะครับ สามารถทำมะนาวนอกฤดูกาลได้ครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะขายได้ราคาแพงๆนะครับ ดูข้อดีแล้วก็มาดูข้อ เสียนะครับ ข้อเสียของการปลูก มะนาวในบ่อซีเมนต์ หนึ่ง เราต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อ บ่อซีเมนต์นะครับ อ่า ก็สิ้นเปลืองน่าดู แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าคุ้มค่า อันดับสองนะครับ เราก็ซื้อดินนะครับ ซื้อดิน โอเค เรามาดูมะนาวปลูกลงดินเลยนะครับ มะนาวปลูกลงดินมีข้อดีข้อที่หนึ่งก็คือ เราไม่ต้องจ่ายเสียจ่ายค่าซื้อบ่อซีเมนต์นะครับ ก็มีข้อดีข้อข้อนี้ดีมากนะครับ ข้อที่สองนะครับ ทรงพุ่มจะได้ใหญ่นะครับ ทรงพุ่มได้ใหญ่แล้วก็ต้นมะนาว แตกได้เยอะทำให้ลูกมะนาวก็จะมีผลผลิตได้เยอะไปด้วยนะครับ ข้อดีข้อที่สามก็คือ ต้นมะนาว รากมะนาวนะครับ หากินได้กว้างนะครับ ไม่จำกัดนะครับ อ่า โอเคครับ เรามาดูข้อเสียของการปลูกมะนาวลงดินโดยตรงนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ ต้องใช้พื้นที่ในการปลูกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือเพราะว่าต้องเป็น ที่โล่งใหญ่กว้างๆนะครับ สำหรับข้อที่สองก็คือ ไม่สามารถปลูกในพื้นที่เมืองนะครับ ที่เป็นพื้นที่แคบๆที่เป็นบ้านจัดสรรหรือบ้านปูนได้นะครับ เพราะว่าไม่มีดินลงนะครับ อ่า ข้อเสีย อ่า อ่า สรุปนะครับ การปลูกมะนาวนะครับ อ่า ทั้งสองอย่างครับ ทั้งปลูกซีเมนต์แล้วก็ปลูกดินทั่วไปครับ จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ ก็ดีหมดนะครับสำหรับถ้าเราปลูกมะนาว แล้วก็ถ้าเรารู้จักทำมะนาวนอกฤดูครับ ก็สามารถที่จะขายได้ราคา โดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งๆครับ ช่วงนอกฤดูมะนาวจะออก มะนาวนี่ลูกหนึ่ง เจ็ดแปดบาทนะครับ เป็นอย่างต่ำสำหรับบางพันธุ์ที่ อ่าอันนี้มะนาวแป้นพื้นบ้านนะครับ ก็ดกใช้ได้นะครับ ก็ไม่ดกเยอะ ก็ใช้ได้ อันนี้ก็กำลังออกลูกเล็กๆเอามาดูใกล้ๆครับ นี่อ่านี่นะครับ นี่มะนาว ลูกสวยๆนะครับ ดกๆ นี่อันดับสุดท้ายท้ายสุดปัญหาที่เราเจอในการปลูกมะนาวลงดินนะครับ ก็คือถ้าน้ำขังนะครับ เจอถ้าฝนตกชุกๆแล้วก็น้ำขัง มะนาวเราจะไม่ชอบน้ำมากนะครับ จะทำให้โคนเน่ารากเน่าได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ทีมงาน หนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ